เขียวหวานลูกชิ้นปลากาย นักกินสามณีอีตูน อีมิตรเฉลิมศรีเนี่ยกูแดกอยู่เนี่ยแปดสิบบาท ขนมจีนสิบบาท ขนมจีนสิบบาทแกงเจ็ดสิบ อืม ร้านขวัญข้าวอยู่หลังห้างเซ็นจูรี่ซอยรางน้ำราชวิถีซอยเก้าไปเลย นั่ง บี ที เอส ไปก็ได้ ลง บี ที เอส เดินมานิดเดียวเอง อืม ปากกาเขาปากกายแท้นะขวัญข้าวเนี่ยหนึบหนึบหนึบเหนียว อืม อืม อร่อย อืม อืมอร่อย <laughs> นัด นี่ไง แปดสิบบาท อืม อันนี้สำหรับถ้าคนกินไม่เก่งเหมือนแม่กินได้สามคนนะ อันเนี้ย หรือจะเอาข้าวเนี่ยสิบบาท เนี่ย เอาข้าวก็มีนี่ข้าวนี่เห็นไหมข้าวข้าวข้าว อืม อันนี้ของฉันเจ็ดสิบขนมจีนสิบบาทไอ้ข้าวนี่สิบบาท แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินกับ กับไอ้เนี่ยทอดมันนี่เลยค่ะ นี่มีทอดมันด้วย กินทอดมันกับขนมจีนจะอร่อยเนี่ย ทอดมันเขาก็ปลากาย อืม อืม อืมไปสั่งเลยร้านขวัญข้าวขวัญข้าวสั่งเลย เนี่ย อืม อร่อย เนี่ยเยอะแยะเลยเจ็ดสิบบาทแล้วขนมจีนสิบบาทเป็นแปดสิบ อืมอร่อย อร่อยมากๆอืม อืม อืม แกงเขียวหวานปลากายนะ ที่เป็นกระแสในทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่ง นัทนิสามณีไงเน็ตไอดอลชื่อดังไงขายถุงละสองร้อยห้าสิบ อืม อร่อย อืม กินร้านฉันข้าวเลยเจ็ดสิบบาท ข้าวสิบบาทน้ำจิ้มสิบบาท อืม อืม <laughs> นักศึกษานี่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบมีลูกชิ้นปลากายี่สิบลูก อืม อร่อย อืม อร่อย อร่อยมากๆ ลุงไปไหน ลุง ระวังหกนะลุงอ่ะ อืม ระวังหกวางกับพื้นก่อนนะ อิ่มเลยท่านมันเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวช้อนให้ลุงก่อนลุงไม่มีช้อนกิน ลุงช้อน เอาไว้ก่อนกัน เดี๋ยวแม่เช็ดโต๊ะก่อนนะมากินของหวาน กินของหวาน ลุงจะเอาน้ำปลาหรือเปล่าวะอุ้ยคุยหล่นคุยหล่นเดี๋ยวน้ำปลาไปให้ลุงก่อน ลุง น้ำปลา น้ำปลาไปให้ลุงลุงจะได้กินและอร่อย ลุงรอปภนะ